สวัสดีเจ้ากู้คนมาพบกับช่องสามพี่น้อง Channel แหมแล้วนะเจ้า นี่เจ้าวัตถุดิบของเฮาวันนี้จะปากู้คนไปแกงฟักแก้วนะเจ้า อันนี้ก็จะมีหมูสามชั้น ข่า พริก หอมขาว หอมแดง กะปิ ใบโหระพา ฟักแก้วนะเจ้า และปลาฮาเจ้า นี่เจ้าในครกนี่ก็เป็นพริกแห้งนะเจ้า เอาพริกแห้งลงไปแล้วก็ตำตำตำนะเจ้า จากนั้นก็ตามด้วยข่า จะไคร้นะเจ้า ใส่ลงไปเสร็จก็ตำตำตำให้มันเข้ากันนะเจ้า นี่เจ้า ตำไปเลยเจ้า พอมันเข้ากันได้ที่สักหน่อยนี่เจ้าก็เติมหอมขาวลงไปเลยนะเจ้า ใส่หอมขาวลงไปเสร็จก็ตำตำให้มันเข้ากันนะเจ้า พอหอมขาวเข้ากันกับพริกอย่างแล้วก็ โรยไปด้วยหอมแดงนะเจ้า หอมแดงใส่ตัวไปเลยนะเจ้า แล้วก็ตำตำตำนะเจ้า พอ ตำหอมแดงเสร็จก็นี่เลยเจ้า ใส่กะปิลงไปเลยนะเจ้า ใส่กะปิลงไปเสร็จก็ตำตำตำเลยนะเจ้า ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเลยนะเจ้า พอมันคลุกเคล้าเข้ากันได้ที่นี่เลยเจ้า ตามลงไปด้วยได้ปลาฮานะเจ้า นี่เจ้า ตำปลาฮาเสร็จให้มันเข้ากันเสร็จแล้วก็นี่เจ้า เปิดเตาตั้งหม้อเลยนะเจ้า จากนั้นก็ เอาน้ำมันเทลงไปนะเจ้า พอน้ำมันมันฮ้อนได้ตี้จะได้นะเจ้า ก็เอานี่เลยเจ้า พริกที่เราตำตำเมื่อกี้นะเจ้า ตักลงไปในหม้อเลยนะเจ้า ตักลงไปในหม้อเสร็จแล้วก็คนคนคนให้พริกมันมีกลิ่นหอมออกมานะเจ้า พอพริกมันมีกลิ่นหอมมาแล้วก็เอานี่เลยเจ้า เอาหมูสามชั้นลงไปเลยนะเจ้า เอาลงไปเสร็จแล้วก็คนคนคนให้มันเข้ากับพริกเลยนะเจ้า คนให้เข้ากับพริกแล้วดูเหมือนหมูจะสุกแล้วเราก็ นี่เจ้าดูหมูจะสุกแล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปเลยนะเจ้า พอเติมน้ำล้างครกลงไปแล้วก็โกนโกนให้มันเข้ากันแหมกำนะเจ้า จากนั้นก็พักไว้รอให้มันเดือดนะเจ้า พอมันเดือดได้ที่แหมรอบกันนี่เลยเจ้า ตามด้วยฟักทองเลยนะเจ้า ใส่ฟักทองลงไปเลย พอใส่ลงไปเสร็จก็กวนๆแหน่สักหน่อยนะเจ้า พอมันเดือดได้ที่เริ่มจะสุกแล้วก็เติมด้วยเจ้า ใบโหระพาลงไปเลยนะเจ้า ใส่ใบโหระพาลงไปแล้วก็กวนๆ โอ้ยกลิ่นโหใบโหระพาหอมขนาดเลยนะเจ้า มาเจ้ามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า